สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ยูซ่าวันนี้เราอยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังในภาพยนตร์เรื่อง Mega Python ปะทะเกตตะหลอยสงครามโคตรพันเลื้อยคลานสยองโลกโอ้ยชื่อไทยยาวมาก ไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ฟังเนี่ยขอกันมาตั้งแต่สมัยยุคสมัยไหนนะตั้งแต่ผมสปอยหนังจระเข้กับหนังงูเมื่อตอนก็นู้นก็ไม่ได้สปอยสักทีนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นคิวของหนังเก่าหลังจากเรื่องที่แล้วเราไปซีเรียสกันวันนี้เราจะมาฟังเก่าๆกันถ้าใครพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งก่อนรับชมกันด้วยนะครับและถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปฟังเจ็บไหมกันเลย คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของสงครามโคตรอสูรพันเลื้อยคลานสยองโลกนะครับมาเริ่มขึ้นที่คืนหนึ่งณรัฐฟลอริดา ดร.นิกกี้และลูกศิษย์ของเธออีก2คนได้แอบไปขโมยงูที่ศูนย์ทดลองของพวกเหล่านักวิทยาศาสตร์และได้นำเอาพวกมันเนี่ยไปปล่อยไว้ณที่ป่าแห่งหนึ่งและที่นั่นเนี่ยมีจระเข้ชุกชุมเป็นอย่างมากครับแถมเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าปริมาณของจระเข้ที่อยู่ในป่าแถบนั้นก็ลดลงอย่างน่าใจหายแถมนายอำเภอสาวอย่างเทอรี่ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลความเป็นอยู่ของพวกจระเข้และดูแลรักษาป่าแถบนั้นต้องเข้ามาปวดหัวกับพวกนายพรานที่ดันมากล่าวหาเธอว่าเธอเป็นต้นเหตุและไม่อยากให้พวกเขานั้นเข้าไปล่าไอเค
พวกเราล่ากันมาทุกปี ปีนี้ไม่เห็นให้ล่า
เทอรี่บอกว่าทางการเนี่ยสั่งมาแบบนั้นเพราะจำนวนจระเข้เนี่ยอยู่ดีๆก็ลดลงและถ้าใครก็ตามที่ขัดคำสั่งฉันแล้วออกไปล่าไอเคจะต้องถูกจับเข้าไปขังในตารางแน่นอนไอ้พวกนักล่าไอเคเหล่านั้นเนี่ยก็หัวเสียกันเลยครับทันทีที่พวกเขากำลังจะกลับก็เผลอเดินไปเจองูยักษ์ในป่าเลยพากันใช้ปืนเนี่ยไล่ยิงพวกมันจนดร.นิกกี้ขับรถมาถึงก็เข้าไปสอบถามพวกหนุ่มๆว่า
ทำอะไรกันล่ะคะ
เจ้าพวกนายพรานก็บอกว่ายิงงูงูตัวเท่าแขนทำแทนไม่ได้ตายตายพูดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพวกเขาที่หยอดสาวไปได้สักพักก็เจอกับจระเข้ตัวหนึ่งลอยขึ้นมาบนน้ำไอ้พวกนายพรานที่คึกอยากล่าไอ้เข้อยู่แล้วเนี่ยก็วิ่งตามมันไปและใช้ปืนกระหน่ำยิงไปที่ตัวมันครับแต่ว่าฉับพลันก็ได้มีงูขนาดมหึมาตัวหนึ่งได้เลื้อยเข้ามาลัดเอาตัวของจระเข้ตัวนั้นจนตัวของมันชักแงกๆตายคาที่ทางไอ้พวกกลุ่มพรานนักล่าพอเห็นอย่างนั้นก็โอ้โหอย่างวะเนี่ยก็เลยใช้ปืนเนี่ยลุมยิงไปที่ตัวงูครับตายตามกันไปอีกรายและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ยินเข้าไปถึงหูของนายอำเภอหญิงอย่างเทอรี่ที่ต้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้และเมื่อเธอกับคุณผู้ช่วยมาถึงเนี่ยเธอก็ต้องพบว่ามีซากจระเข้มากมายนอนตายเกลื่อนกลาดและยิ่งคำให้การของพวกนักล่าจระเข้ที่บอกว่าพวกเขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงไอ้เข้หรอกแต่ว่าพวกเรากำลังยิงงูยักษ์ที่ได้เข้ามาทำร้ายมันอยู่และตัวมันเนี่ยก็นอนตายเอื้องเถิงอยู่ตรงนั้นนั่นไงโอ้โหนั่นมันงูหรือควายตัวบะหึ่มบึ้ดบึ้ดบึ้มเลยทีเดียวพอเทอรี่เห็นก็ไม่อยากให้เชื่อสายตาเลยครับเพราะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมาจากไอ้งูพวกนี้ที่ไม่รู้จู่ๆก็มาจากไหน ออกมาเพ่นพ่านและไล่ฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ได้อาศัยอยู่ในระบบนิเวศแถบนั้นไม่เว้นแม้แต่พวกจระเข้ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารและด้วยความที่เธอต้องดูแลระบบนิเวศที่นี่เธอเลยป่าวประกาศออกไปว่าฤดูการล่างูเริ่มขึ้นแล้วขอให้พวกนายพรานทุกคนไปล่างูได้ตามใจชอบแต่ว่าห้ามทำอันตรายไอ้พวกจระเข้เด็ดขาดซึ่งในตอนนั้นเองสามีของเธอที่มีชื่อว่าเฮนรี่ก็ได้เข้ามาช่วยภรรยาออกตามล่าพวกงูอีกแรงเพราะเห็นว่าตัวของเธอนั้นกำลังเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักเลยบอกให้เธอเนี่ยเข้าไปพักผ่อนที่อำเภอส่วนตัวของเขาเองจะพากลุ่มนักล่าไปล่าไอ้พวกงูเหลือมนี้ให้เหี้ยนเลยแต่ว่าแทนที่เทอรี่กลับมาแล้วจะได้พักเธอกลับต้องเจอกับกลุ่มต่อต้านที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ให้พวกนายพรานออกล่างูเหลือมเพราะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายซึ่งไอ้ม็อบนี่เองนะครับก็นำโดยดร.นิกกี้ที่ตัวของเธอเองเนี่ยได้เป็นคนริเริ่มเอาพวกงูมาปล่อยแท้ๆแถมยังเข้าไปเถียงกับเทอรี่ในเรื่องของการยื่นมือไปยุ่งกับธรรมชาติระวังนะเวรกรรมมันจะตามทันแต่ว่านายอำเภอเทอรี่เองก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ครับเพราะแค่เรื่องของพวกจระเข้ที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วก็ทำให้เธอปวดหัวมากพออยู่แล้วก็เลยปล่อยให้พวกม็อบเนี่ยบ้ากันไปเองทางกลุ่มของพวกนายพรานที่นำโดยแฮร์รี่ก็ออกล่างูกันอย่างสนุกนิ้วเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่อาเจผู้ช่วยของนายอำเภอที่ได้ไปกับนายพรานคนหนึ่งก็ไปพบกับรังของพวกงูเข้าก่อนที่จะใช้ปืนยิงถล่มไข่ที่อยู่ในรังเป้งเป้งเป้งแตกเพี้ยจนแม่ของมันเนี่ยไม่เห็นเลยจัดการเข้าเขมือบไอ้เจ้านายพรานคนนั้นตายส่วนทางอาเจก็รีบเผ่นหนีเพราะไม่คิดว่าจะเจองูอะไรที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ทางฝั่งของพวกกลุ่มพรานที่นำโดยแฮร์รี่หลังจากออกล่างูไปได้สักพักพวกเขาก็มานั่งพักเหนื่อยส่วนตัวของแฮร์รี่ก็ขอตัวไปชิงช่องแต่ที่ไหนได้ไอ้เจ้านายพรานที่นั่งกินเบียร์อยู่นะครับก็เกิดอาการหวาดผวาเพราะว่าได้ยินเสียงสัตว์ร้ายก็เลยเผลอเดินลงไปในน้ำเลยถูกไอ้เข้ยักษ์พุ่งเข้ามางาบไปแดกตายส่วนแฮร์รี่เองที่กำลังชิงช่องอยู่ก็ไปเจอเข้ากับงูเหลือมที่ขดอยู่บนต้นไม้พี่แกก็กระชากปืนสั้นออกมายิงเป้งๆจนตัวของมันตายแต่ที่ซวยกว่านั้นก็คือไอ้งูเหลือมที่ตายเนี่ยดันหล่นลงมาและทับร่างของแฮร์รี่
อีหยา
จนทำให้เขาได้สลบไปและพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยความซวยก็ดูเหมือนจะยังไม่จบครับพอทันทีที่เขาลุกขึ้นยืนได้เขาก็พบกับพวกฝูงงูที่รายล้อมเขาจากทุกที่ทุกทางแต่เมื่อรู้ว่ายังไงเนี่ยก็ไม่รอดเขาก็เลยหยิบวอขึ้นไปเพื่อจะได้ยินเสียงภรรยาเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเหล่างูทั้งหลายจะพุ่งเข้าตรงขย้ำเขาในทันทีทางฝั่งของนายอำเภอที่ถือไม้อยู่พอได้ยินเสียงร้องจากคุณสามีปลายสายเธอก็รีบสั่งให้ผู้ช่วยทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นยายเจดีหรือแม้แต่เจ้าอาเจก่อนจะมุ่งหน้าตรงไปยังที่เกิดเหตุในทันทีแต่ว่าพอไปถึงปั๊บเนี่ยไอ้เจ้าอาเจกับถูกงูตัวเขื่องพุ่งเข้ามารัดไปที่ตัวเขาอย่างรวดเร็วนายอำเภอเทอรี่จึงเข้าไปและชักเอามีดออกมาก่อนจะกระหน่ำแทงไปที่ตัวงูจนมันท้องแตกตายแต่ว่าเธอก็เห็นว่าที่ท้องของไอ้เจ้างูมีวอของสามีของเธออยู่ด้วย ผัวโดนงูแดกไปแล้วและด้วยเหตุการณ์นี้เองนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นในพวกงูห่าพวกนี้เป็นอย่างมากพออยู่ดีๆก็ปรากฏตัวออกมาและเริ่มทำร้ายระบบนิเวศแถมยังฆ่าสามีของเธออีกเธอเลยคิดหาวิธีที่จะกำจัดไอ้พวกงูพวกนี้ให้หมดสิ้นซึ่งคนที่ช่วยเหลือเธอได้นั้นก็คือคุณยายเจดีที่ได้พาตัวของนายอำเภอเทอรี่ไปพบกับไอ้หนุ่มโรงงานที่เก็บสารเคมีโดยไอ้หมอนี่นะครับได้แอบสำรองสารสเตียรอยด์แต่ตัวของเทอรี่เองดันไปเตะตากับสารเคมีบางอย่างที่ทางพวกกองทัพนั้นไม่ได้ใช้ โดยมันเป็นสารเร่งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อแบบไม่มีที่สิ้นสุดเธอจึงขอเพียงแค่สารเคมีกล่องนี้เพียงแค่กล่องเดียวก่อนจะสั่งให้คุณยายเจดีไปเอาซากไก่มาและวางแผนที่จะป้อนให้กับไอ้เคเพื่อไปล้างแค้นให้พวกงูแต่ทางฝั่งของดรนิกกี้เองเธอก็มีความรู้สึกว่าไอ้เจ้านายอำเภอคนนี้เนี่ยกำลังมีท่าทีคุกคามงูรักของเธอที่ตัวเองอุตส่าห์เอาไปปล่อยไว้ในป่าเธอเลยร่วมมือกับลูกศิษย์ไปแอบติดกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆในป่าและในคืนหนึ่งพวกเธอเนี่ยก็ไปพบว่านายอำเภอกับผู้ช่วยกำลังป้อนอาหารไอ้เคโดยไก่ที่ถูกฉีดสารเคมีแต่ว่ามองไกลๆเนี่ยพวกเธอก็ไม่รู้หรอกครับว่าพวกซากของไก่เนี่ยถูกวางยาก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของการป้อนอาหารตามปกติแต่ผ่านไปหลายวันเข้าไอ้เคที่ถูกป้อนด้วยไก่พวกนั้นนะครับก็เริ่มกลายพันธุ์จากมวลกล้ามเนื้อจนตัวเนี่ยเริ่มใหญ่กว่าไอ้เคธรรมดาแถมพวกมันก็ยังได้แอบไปวางไข่ไว้ตามที่ต่างๆในป่าเลยทำให้พวกงูที่อยู่แถวนั้นซึ่งปกติก็เป็นศัตรูกันอยู่แล้วรู้สึกหมั่นไส้พวกไอ้เคที่ดันอยู่ดีๆก็ power up เลยแอบไปแดกไข่พวกมันซะเลยจนทำให้พวกงูเหลือมเหล่านั้นก็เผลอได้รับสารเคมีไปด้วยเลยทำให้ตัวของพวกมันขยายใหญ่ขึ้นแบบพอฟัดพอเหวี่ยง
มีพลังเท่ากันแล้วเว้ย
ส่วนท่าของนายอำเภอเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปจนเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมาหลายเดือนปริมาณของไอ้เคก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงและทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับคืนสู่ภาวะปกติแต่ในตอนนั้นดร.เดียโกผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์วิทยาได้เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ก็พบว่ามันมีพวกไอ้เคเนี่ยตัวโตผิดปกติมากเลยไปบอกกับนายอำเภอว่าคุณต้องตรวจสอบเรื่องนี้แต่ตัวของนายอำเภอเทอรี่ที่รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรก็ปฏิเสธทุกอย่างและมาให้ความร่วมมือกับเขาแถมยังพูดจาขับไล่ใส่ส่งดร.เดียโกให้ออกไปจากพื้นที่ของเธอซะถ้าคืนมาก้าวก่ายไม่เข้าเรื่องฉันจะจับคุณเข้าตารางก่อนจะรีบขอตัวออกไปเพราะตอนเย็นเนี่ยเธอมีงานการกุศลที่ต้องออกไปร่วมเป็นเจ้าภาพทางดร.เดียโกจึงออกไปตามสืบเรื่องราวพวกนี้ด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะไปเจอกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญอย่างการไปเห็นการต่อสู้ของไอ้เข้ยักษ์กับงูตัวขนาดเขื่องที่ไม่ว่าจะถ่างตาดูกี่รอบก็แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองโอ้โหจุกรูก็เลยรีบวิ่งเพ่นกลับไปพร้อมกับนำฮอเนี่ยขึ้นวินเพื่อตรวจสอบแต่ว่าทันใดนั้นเขาพบเจอกับดร.นิกกี้พร้อมๆกับลูกศิษย์ของเธอที่เจอไอ้เข้ยักษ์เนี่ยงาบไปแดกโชคดีหน่อยที่เขายังสามารถที่จะช่วยเหลือนิกกี้เนี่ยให้รอดมาได้ส่วนลูกน้องของเธอเนี่ยตายเรียบเลยครับและเมื่อปลอดภัยแล้วดร.ดิโก้เองก็ขอตัวที่จะวอขอความช่วยเหลือจากผู้กองทัพและจะไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับนายอำเภอเนี่ยได้รับรู้และขับฮอออกไปแต่ในระหว่างทางเขาก็ได้แวะไปตรวจสอบเส้นทางของพวกไอ้เคและไปพบเข้ากับรังไข่ขนาดยักษ์ดรแกเลยจัดการวางระเบิดตุบุ้มทำลายไข่มันให้เกลี้ยงแต่ที่ซวยกว่านั้นก็คือเขาดันไปเจอรังของพวกมันอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่งในเหมืองและที่นี่เองก็มีไข่มากมายเป็นพันฟองจนแทบจะเรียกได้ว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยชิบหายกันทั้งโลกแน่นอนแต่การที่เขาจะระเบิดเหมืองได้เนี่ยเขาต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่อย่างนายอำเภอเชอรี่ซะก่อนส่วนดรนิกกี้เองก็รู้ทันทีเลยครับว่าไอ้จระเข้ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มันเป็นฝีมือใครเธอก็วางแผนที่จะนำเอาหลักฐานสำคัญอย่างเทปวิดีโอที่ถ่ายได้ว่านายอำเภอเทอรี่นั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในต้นเหตุทั้งหมดและในคืนนั้นเองณที่งานการกุศลหลังจากที่นายอำเภอเทอรี่ได้ขึ้นไปปราศัยเพื่อกล่าวเปิดงานเรียบร้อยเธอก็ไปเจอเขากับดรนิกกี้ที่มาพร้อมกับหลักฐานสำคัญอย่างแผ่นซีดีที่บันทึกวิดีโอทั้งหมดเอาไว้เธอเขาเข้ามาพูดจาถากถางเลยบอกว่าในอำเภอเนี่ยมึงตายแน่มึงต้องติดคุกติดตาราง
เยอะฮื
แต่ทางนายอำเภอเองก็ไม่ยอมครับทั้งสองคนเลยเกิดการต่อสู้กันภายในงานขึ้นจนดร.เดโก้ที่ตามมาก็ไปพบกับซากของอาเจที่น่าจะกลับกลายเป็นอาหารในพวกไอ้เข้ไปแล้วก่อนจะหันไปเจอฝูงทั้งไอ้เข้และงูก่อนที่จะหันไปเจอฝูงของไอ้เข้และพวกงูเหลือมกำลังพุ่งตรงเข้ามาเขมือบคนในงานเป็นฝูง
โห impossible
และในตอนนั้นเองความวายป่วงของงานก็เริ่มขึ้นพอทั้งพวกงูและพวกไอ้เข้ต่างร่วมมือกันเข้ามาเขมือบคนในงานทุกคนที่อยู่ในงานนะครับต่างก็ช่วยกันต่อสู้กับมันยกเว้นแต่เพียงสองสาวอย่างนายอำเภอเทอรี่และดร.นิกกี้ที่ได้ตบกันไปมาจนเผลอกลิ้งไปหล่นลงไปในทะเลสาบโดยไม่ได้รู้เรื่องหาเหี้ยวอะไรกับเขาเลยทางดร.ดีโก้เองที่ได้ร่วมมือกับคุณยายเจดีจนสามารถจัดการไอ้เข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในตอนนั้นได้ก็ได้รีบพากันหนีเข้าไปขึ้นรถของเขาเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากกองทัพในเมืองแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถหนีไปนะครับไอ้พวกฝูงงูและฝูงจระเข้เนี่ยก็ตามพวกเขามาด้วยและมีพวกมันส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปอาละวาดในเมืองถึงขนาดที่ว่ามีงูเหลือมขนาดยักษ์แดกรถไฟไปทั้งลำ <laughs> หรือแม้แต่เรือเหาะยังบอลลูนก็ไม่สามารถหนีความเว่อร์วังจากพวกงูได้
งับมิ่งให้ปิววิดวิดวิวไปเลย
ส่วนรถของพวกเขาเองก็โดนไอ้เข้ตัวเคืองเนี่ยไล่เหยียบเอาฮะจนทำให้คุณยายเจดีควักเอาลูกโม่มาสู้กับมันแต่ไม่รู้ว่ายายแกยิงไอ้เข้ยังไงโดนไอ้งูเนี่ยเขมือบไปซะงั้นคนสปอยเนี่ยก็ยังงงอยู่แต่ที่รู้ยายแกตายแง่แก่แน่นอนครับและหลังจากนั้นทางดร.ดีโก้ก็พาทุกคนเนี่ยไปเปลี่ยนรถขึ้นเครื่องบินแต่มีแผนที่จะใช้ฟีโรโมนสัตว์เพื่อล่อพวกมันทั้งหมดให้กลับมายังรังแต่ใช้ระเบิดไดนาไมต์เนี่ยถล่มพวกมันให้ตายคาที่แต่คนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือนิกกี้ส่วนนายอำเภอกับดร.เดโก้จะนำฟีโรโมนที่ได้มาเนี่ยขึ้นไปฉีดพ่นเพื่อล่อพวกมันทั้งหมดมาแต่ว่าอยู่ดีๆพวกเขาก็ถูกไอ้งูตัวหนึ่งเนี่ยฉกที่เครื่องบินเขาให้จนเครื่องบินร่วงลงมากระแทกที่พื้นในตอนนั้นเดียโก้ที่บาดเจ็บหนักก็บอกให้นายอำเภอเนี่ยรีบเอาฟีโรโมนและขับรถล่อมันไปทำตามแผนต่อโดยที่ไม่ต้องห่วงเขาเขาจะเอาตัวรอดได้นายอำเภอสาวก็ทำตามที่เขาบอกครับส่วนทางของดร.นิกกี้ที่กำลังวางระเบิดไดนาไมต์ได้สำเร็จแล้วเธอก็พบว่าไอ้พวกไข่ไอ้เข้เนี่ยได้พากันฟักออกมาเป็นตัวจนหมดแถมลูกของพวกมันยังพยายามที่จะไล่เขมือบเธออีกด้วยและที่ซวยหนักขึ้นไปอีกก็คือปากถ้ำเนี่ยมีแม่ของมันมารออยู่ครับเลยทำให้เธอไม่สามารถออกไปไหนได้แต่ในตอนนั้นเองนายอำเภอเทอรี่ที่ขับรถมาได้ทันเวลาก็ได้นำเอาถังน้ำมันเนี่ยมายัดใส่กระพาแห้งก่อนจะจุดไฟและขับรถพุ่งไปชนกับไอ้เข้นั้นตั้มจนตัวของมันแตกเละซึ่งตัวของนายอำเภอกระโดดออกจากรถได้ทันนะครับทั้งสองสาวเลยต้องร่วมมือกันเพื่อหนีเอาตัวรอดจากทั้งฝูงของลูกไอ้เข้หรือพวกฝูงงูและพวกไอ้เข้ที่ตามมาจากในเมืองโดยพวกเธอนั้นก็ได้เข้าไปแอบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ดร.นิกกี้เองพอรู้ว่าตัวเองจะตายแล้วก็ยอมพูดความจริงว่าเรื่องชิบหายทั้งหมดเนี่ยมาจากตัวเธอเองล้วนๆที่ได้เป็นคนเอาพวกงูเนี่ยมาปล่อยอยู่ในป่าแต่นายอำเภอเทอรี่ก็โกรธเธอไม่ลงเลยครับเพราะยังไงก็จะตายด้วยกันแล้วก็พูดออกมาเพียงแค่ว่าอีเวนเอ้ยแต่อยู่ดีๆเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังบุ๊บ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 ดังขึ้นมาบนหัวของพวกเธอเมื่อเปิดประตูออกไปเนี่ยก็พบว่าดร.เดโกได้ขับฮอเข้ามาช่วยพวกเธอแล้วดร.นิกกี้จึงกระโดดขึ้นบันไดที่ทางเดโก้นั้นหย่อนลงมาและสามารถขึ้นไปบนฮอได้สำเร็จแต่ทางของนายอำเภอสาวกลับปีนขึ้นไปไม่ได้ไม่รู้ว่าหนักนมหรือเปล่าก็เลยตกเป็นอาหารให้พวกสัตว์เลื้อยคลานชดใช้กรรมที่ตัวเองเริ่มขึ้นมาในทางของดร.นิกกี้เองพอเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ทำการกดระเบิดไดนาไมต์ตั้มแรงระเบิดเนี่ยก็สังหารในพวกสัตว์ที่อยู่ข้างล่างนั้นตายจนหมดแต่มันก็ทำให้ตัวเธอเสียหลักจนร่วงลงมาจากหอ
วิว
ร่วงลงมาสูงมากเลยนะครับใครเห็นก็ว่าตายแต่แม่งดันตกไปในน้ำเฉยเลยซึ่งสุดท้ายเธอก็ถูกหัวงูตัวหนึ่งที่ขาดแล้วแต่ยังไม่ตายคาที่กระซวกเข้าไปแดกจนใช้กรรมที่เริ่มมาทั้งหมดอีกหลายส่วนทางของดร.เดโก้เองก็บินจากไปแบบครบ32ในเรื่องราวของโคตรพันอสูรเลื้อยคลานสยองโลกก็จบไปเพียงเท่านี้และก็จบกันไปกับอีกหนึ่งเรื่องกับเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับก็ตามสไตล์หนังเกรดบีเฮยๆทั่วไปก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบกันก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสปอยใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงและสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย